ทีนี้เรามาดูเรื่องของการลงทุนในยุคปัจจุบันนะครับว่าเทรนด์ปัจจุบันคงไม่ได้คิดถึงเฉพาะ profitability อย่างเดียวนะครับแต่ว่ายังมีการผนวกแล้วก็ใส่สมการของคำว่า ESG เข้าไปในการพิจารณาการลงทุนด้วยนะครับแต่ว่าแนวโน้มความสนใจของนักลงทุนต่อประเด็น ESG นั้นมากขนาดไหนเติบโตอย่างไรวันนี้นะครับพูดคุยประเด็นนี้กันกับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.หยวนต้าประเทศไทยคุณอ้วนณัฐพลคำถาเครือครับ อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นและนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้มาคุยเรื่อง ESG กันสักหน่อยดีกว่านะคะ ตอนนี้ถ้าเราดูภาพรวมของ ESG นะคะ ในตลาดทุนทั่วโลกเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าไปดูแล้วหลายคนอาจจะมองว่าบ้านเราเองไม่แน่ใจนะคะ ว่ามีความเคลื่อนไหวมากน้อยแค่ไหน มีตัวชี้วัดอะไรรวมถึงที่นักลงทุนน่าจะให้น้ำหนักมากที่สุดคือเรื่องของผลตอบแทนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผมขออนุญาตแชร์สไลด์สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นภาพว่าสถานการณ์ในแง่ของการลงทุนทางด้าน ESG ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่า ตอนแรกเนี่ยในแง่ของกระแสเงินนะครับที่ไหลเข้ากองทุน ESG เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ESG เนี่ยเป็นหลักการลงทุนหุ้นยั่งยืนที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีกระแสมาต่อเนื่องตั้งแต่เกิดเรื่องของสถานการณ์โควิดระบาดมานะครับคนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของ E S แล้วก็ G มากขึ้น E ก็คือ environment นะครับก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ S คือ social นะครับ G ก็คือ governance โดยเฉพาะเรื่องของ social เนี่ยกระแสช่วงหลังเนี่ยแรงมากนะครับเพราะว่าเรื่องของโควิดเนี่ยเกี่ยวข้องกับสังคมโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลหรือว่าเรื่องของการดูแลพนักงานในช่วงเวลานั้นๆนะครับก็เลยทำให้กระแสการลงทุนในหุ้น ESG เนี่ยเร่งตัวขึ้นมานะครับเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าสำหรับนักวิเคราะห์ทางด้าน ESG นะครับเราเชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้านักลงทุนเนี่ยไปลงทุนในหุ้น ESG แล้วในแง่ของผลตอบแทนเนี่ยเราอาจจะให้ความสำคัญเป็นลำดับรองลงมาเมื่อเทียบกับการให้ความสำคัญในด้านของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นสำหรับเรื่องของการลงทุนนะครับถ้าเกิดพูดถึง ESG หุ้น ESG คือหุ้นที่มีความเสี่ยงในการลงทุนน้อยกว่าหุ้นที่ไม่มี ESG อันนี้คือข้อสรุปนะครับ Flow เนี่ยกระแสเงินเนี่ยไหลเข้ามาต่อเนื่องนะครับแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเริ่มแผ่วลงไปมีที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมกระแสเงินแผ่วแต่ถ้าเกิดดูกราฟทางด้านขวาอันนี้ผมเอามาจาก Morning Star นะครับที่เป็นสีเขียวกับสีเทาเขาทำให้เห็นภาพชัดเจนนะครับสีเขียวเนี่ยก็คือเงินยังไหลเข้ากองทุนหุ้น ESG ครับแต่สีเทาเนี่ยเงินไหลออกจากกองทุนหุ้นทั่วไป นั่นแปลว่าที่เราเห็นภาพแผ่วมาเนี่ยสำหรับกระแสเงินที่ไหลเข้า ESG เนี่ยแต่ถ้าเกิดไปเทียบกองทุนทั่วไปที่เป็น conventional fund ธรรมดาเนี่ยนะครับปรากฏว่าภาพ ESG ยังเป็นบวก สวนทางเลยนะครับก็แปลว่ากระแสนี้เนี่ยยังอยู่นะครับและที่น่าสนใจก็คือในฝั่งยุโรปเนี่ยภาพค่อนข้างชัดมากนะครับเส้นสีน้ำเงินก็คือเงินที่เข้าไปสะสมในกองทุนหุ้น ESG เนี่ยไต่ระดับขึ้นต่อเนื่องนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 400,000 ล้าน ยูโรไปแล้วนะครับในขณะที่กองทุนที่เป็นหุ้นธรรมดานะครับ non ESG equity เนี่ย เงินสะสมเนี่ยลดลงภาพเนี่ยสวนทางกันชัดเจนระหว่างสีน้ำเงินกับสีฟ้านะครับแม้แต่ในตัวของกองตราสารหนี้ก็คล้ายกันนะครับในฝั่งของสหรัฐเนี่ยที่ผมบอกว่ามีประเด็นนิดนึงที่ทำให้โฟลว์ออกเพราะอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยกองทุนหุ้น ESG เนี่ยเขาไปลงในกลุ่มเทคโนโลยีเยอะนะฮะเพราะอะไรครับ หุ้นเทคโนโลยีเนี่ยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแน่นอนช่วยด้วยซ้ำเพราะเราเอาเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยไปช่วยลดอย่างเรื่องของ
อืม
EV car อย่างเงี้ยก็ไปช่วยลดเรื่องของการปล่อยฟอสซิลถูกไหมครับอันนี้คือ เบื้องต้นก่อนนะครับภาพที่เห็นได้ชัดกับอีกอันหนึ่งก็คือเทคโนโลยีก็มาช่วยสังคมทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยสามารถทำการค้าการขายได้มากขึ้นนะครับมีการกระจายรายได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยส่วนใหญ่จะได้คะแนนทางด้าน ESG สูงนะครับแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆฮะว่า ช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยหุ้น tech เนี่ยในสหรัฐเนี่ย performance ดีมากก็เลยทำให้ performance กอง ESG เนี่ยโอ้โหพุ่งกระฉูดเลยนะครับคือสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่ากองทั่วไปคนก็แห่ไปลงทุนแต่ปรากฏว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นหุ้นเทคโนโลยีปรับฐานลงมาจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนี่แหละนะครับมันก็เลยทำให้
อืม
performance ของกอง ESG เนี่ยแผ่วลงผมคิดว่าตรงนี้เป็นช่วงเวลาของการปรับสมดุลสั้นๆแค่นั้นเองนะครับคนจะเข้าใจมากขึ้นว่าหุ้นเทคโนโลยีไม่ใช่ คำตอบของ ESG ทั้งหมดแล้วนะครับกองทุนในสหรัฐเนี่ยก็จะมีการปรับ
อืมอืม
mix มากขึ้นแต่ข้อดีก็คือแม้ว่าจะมีเงินไหลออกมานะครับแต่เขาก็มีการเปิดกองทุน ESG ใหม่มากขึ้นเรื่อยๆเราเริ่มเห็นแล้วไตรมาส 1เนี่ยเริ่มกลับมาแสดงว่ากระแสที่สหรัฐเนี่ยดีขึ้นนะครับส่วนในฝั่งเอเชียเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะครับว่า flow เนี่ยไหลเข้าต่อเนื่องแล้วถ้าเกิดเราดูเนี่ยประเทศที่ทำได้ดีทางด้าน ESG เนี่ยกลับเป็นจีนนะครับจีนเนี่ยมีการออกกองทุน
โอ้
ใช่ฮะ ESG ค่อนข้างเยอะคือแท่งสีฟ้านะครับรองลงมาคือไต้หวันก็เป็นฝั่งเอเชียเหนือทั้งนั้นเลยส่วนพี่ไทยของเราเนี่ยสีแดงนะครับในแง่ของกองทุน Asset Size เนี่ยก็ถือว่ามีนัยสำคัญเหมือนกันแล้วเราก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีบทบาทในฝั่งของเอเชียค่อนข้างเยอะสำหรับเรื่องของ ESG แต่มันมีประเด็นนิดเดียวครับตอนนี้คนเริ่มใช้เรื่องของ ESG เนี่ยมาฟอกเขียวนะครับ
อืม
คือธุรกิจอื่นเราเรียกว่าการฟอกขาวนะแต่นี่ฟอกเขียวฟอกเขียวก็คือว่า
อืม
ประกาศว่าทำ ESG แต่อีกด้านหนึ่งก็ปล่อยฟอสซิลไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งประเด็นนี้มันก็อาจจะบั่นทอนความเชื่อมั่นสำหรับกองทุน ESG อยู่บ้างและอาจจะทำให้เกิดภาพนี้ในฝั่งของสหรัฐนะครับแต่ผมเชื่อว่าเมื่อมีการจัดการตรงนี้ให้อย่างมีประสิทธิภาพก่อนหน้านั้นก็คืออาจจะยังไม่ได้มีกฎระเบียบความเข้มงวดในการควบคุมบริษัทที่ปล่อยฟอสซิลมากนักนะครับก็คือให้ปรับตัวกันไปตามกระแสเรื่องของการลงทุนทางด้าน ESG อย่างเดียวแต่พอมีกฎระเบียบเข้าไปควบคุมเนี่ยผมว่า ESG จะเป็นเนื้อแท้มากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับการลงทุนในหุ้น ESG ระยะยาวนะครับอันนี้คือกระแสที่เกิดขึ้นในต่างประเทศแล้วก็เราเริ่มเห็นภาพบวกมากขึ้นในประเทศไทยด้วยเหมือนกันครับพี่วิทย์แล้วก็คุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
ครับอ้วนครับทีนี้เราจะเห็นว่า ทางด้านของการลงทุนเองนะครับดูจะมีการตอบรับเชิงบวกนะครับต่อหุ้นด้านกองทุนก็ดีหุ้นก็ดีด้าน ESG ค่อนข้างเยอะอะไรคือปัจจัยหลักๆเลยครับที่กระตุ้นให้เขามองว่ามันเป็นหุ้นและก็กองทุนที่ควรจะ ลงทุนเข้าไปข้างในครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดเราดูเอาประเด็น การลงทุนในหุ้น ESG ปีนี้เลยแล้วกันนะครับว่ามันมีปัจจัยอะไรหนุนบ้างแล้วมันก็จะเป็นภาพที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยหนุนในระยะยาวเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรา พยายามรวบรวมประเด็นขึ้นมา5ประเด็นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนการลงทุนในหุ้น ESG หลังจากนี้ต่อเนื่องไปนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของ global recession นะครับเรื่องของความเสี่ยงในภาคสถาบันการเงินในฝั่งของสหรัฐเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นตัวเร่งการลงทุนในหุ้น ESG ต่อเนื่องเนี่ยที่เรียนว่าการลงทุนในหุ้น ESG เนี่ยเราให้ความสำคัญกับความเสี่ยงมากกว่าผลตอบแทนนะครับพอมันมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวความเสี่ยงเรื่องของระบบสถาบันการเงินที่อาจจะคนอาจจะคิดไปเองว่าไม่รอบคอบอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ คนเนี่ยเริ่มตระหนักถึงความเสี่ยงในการลงทุนแล้วก็ ถอนเงินออกมานะครับเพื่อไปลงทุนในหุ้น ESG ที่เขาคิดว่ามีความปลอดภัยมากกว่าเนี่ยกระแสตรงนี้ผมคิดว่ามันเร่งตัวขึ้นมาแล้วในช่วงไตรมาส1แล้วก็ไตรมาส2ปีนี้เราเริ่มเห็นภาพนั้นนะครับอันที่2ก็คืออันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในฝั่งของยุโรปนะครับก็คือการเก็บภาษีคาร์บอนใน5ธุรกิจนะครับและอาจจะกระจายไปถึงเรื่องของธุรกิจโลจิสติกอย่างเช่นธุรกิจเดินเรือด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เขาเริ่มตอนนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับปี66 67ปี68เนี่ยจะเริ่มเก็บจริงนั่นแปลว่ากระแสเงินที่เคยลงทุนในอุตสาหกรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเหล็กปูนซีเมนต์นะครับปุ๋ยอลูมิเนียมไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะโยกออกมานะครับและย้ายไปไหนก็คือย้ายไปลงทุนในหุ้นที่เป็นเราเรียกว่าเป็น ESG เนี่ยแหละนะครับมันก็จะเกิดการ rotation ของกระแสเงินครับก็จะทำให้ กองทุนหุ้น ESG เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นโดยปริยายเพราะว่ากองทุนพวกนี้ อุตสาหกรรมพวกนี้เขาจะโดนเก็บภาษีมากขึ้นแปลว่า ผลกำไรของเขาเนี่ยก็จะลดลง ถูกไหมครับเงินก็จะไหลออกจากอุตสาหกรรมเหล่านี้ไปหากองทุนหุ้น ESG อันนี้คืออันที่2นะครับอันที่3ก็คือ COP26 COP27 อันนี้สนับสนุนอยู่แล้วนะครับเรื่องของพลังงานสะอาดก็จะมีของทางด้าน ESG เนี่ยก็คือ Product ทางด้าน ESG มาให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีบริษัทที่ใส่ใจกับเรื่อง ความสะอาดเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมมากขึ้นนะครับสุดท้ายในบ้านเราเนี่ยผมเห็นกระแสตื่นตัวของภาคเอกชนจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นนักวิเคราะห์เราก็พยายามผลักดันนะครับหยวนต้าเราก็จะมีการทำตัวของหยวนต้า ESG Rating นะครับแต่ตอนนี้ผมเข้าไปอยู่ใน
โอ้
ตัวของ ESG Expert Pool ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมเห็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยตื่นตัวเรื่องนี้มากครับพี่วิทย์และคุณเฟิร์ส ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับและผมเชื่อว่าการตื่นตัวของบริษัทจดทะเบียนไม่ว่าจะเป็นการจัดทำรายงานออกมาก่อนนะครับในตัวของ One Report เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่า ESG เขาทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับมันจะทำให้เขาอินกับเรื่องของ ESG มากขึ้นแล้วก็จะทำให้ตลาดทุนของไทยเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นราคาเนี่ยจะสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงได้ดีขึ้นและความเสี่ยงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นกับหุ้นรายตัวของบ้านเราในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เรามองว่ามันเป็นความเสี่ยงและบั่นทอนความเชื่อมั่นในการลงทุนของตลาดทุนไทยผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆหายไปจากพลังของ ESG ในแง่ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่มากขึ้นและรัฐบาลไทยตอนนี้ก็สนับสนุนเรื่องนี้มากด้วยนะครับผมมองว่าปัจจัยภายนอกและภายในเนี่ยจะกระตุ้นให้เรื่องของ
อืม ค่ะ
ESG เนี่ยมันเปลี่ยนภาพนะครับไม่ใช่เป็นแค่ระยะสั้นแต่เปลี่ยนภาพการลงทุนระยะยาวไปเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ ทีนี้พูดถึงหยวนต้า ESG Rating เมื่อสักครู่คุณอ้วนก็เกริ่นมาแล้วนะคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตรงนี้คืออะไรแล้วก็มันช่วยในแง่ของผู้ลงทุนในรูปแบบไหนว่าเอ้ยบริษัทไหนมี
อืม
Rating มากน้อยสะท้อนต่อภาพของบริษัทที่ให้ความสำคัญกับ ESG แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการลงทุนได้ยังไงบ้างคะ
ครับนักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าไปดูการให้คะแนนเกี่ยวกับเรื่องของ ESG ได้เนี่ยในเว็บ settrade.com นะครับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีการลงทุนระบบตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็มีการ ให้คะแนนเนี่ยคือเป็นบริษัทกลางนะครับที่น่าเชื่อถือในระดับโลกอย่าง S&P เนี่ยมาเรตติ้งให้บ้านเราเลยนะครับก็จะมีหลายเจ้านักลงทุนสามารถเข้าไปใช้ได้แต่ว่าเราก็ขอเป็นตัวแทนของฝั่งบริษัทหลักทรัพย์และกันในการที่จะเชื่อมโยงนะครับแนวคิดตรงนี้เนี่ยระหว่างบริษัทจดทะเบียนกับนักลงทุนโดยการพัฒนาโมเดลของเราขึ้นมาเองก็คือหยวนต้า
อืม
ESG Rating นะครับ
อืม
เรามีการ ทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ ESG เนี่ยแล้วก็ โดยใช้มาตรฐานสากลนะครับของ IFRS นะในฝั่งของยุโรปแล้วเราก็เอามาตรฐานตรงนั้นเนี่ยในแต่ละอุตสาหกรรมให้นักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเราเนี่ยไปพูดคุยกับบริษัทจดทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องของ ESG นะครับแล้วเราก็มาให้คะแนนเขานะครับมันเป็นการพิจารณาคะแนนเนี่ยทั้งสองฝั่งว่าเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่เราคิดไหมนะครับและถ้าเกิดว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต้องคุยกันว่าทำไมเราถึงมองแบบนี้และทำไมเขาถึงได้คะแนนแบบนี้นะครับเราก็
อืม
86% ของ Universe ของเราเนี่ยซึ่งต้องบอกว่า Universe เราค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับหยวนต้าเราได้รางวัล coverage สูงสุดมา4ปีติดต่อกันนะครับเราก็เลยคิดว่าเราต้องทำตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับวงการตลาดทุนมากนะครับเพราะเราของเรามีค่อนข้างเยอะนะครับก็จะได้สกอร์มาแบบนี้
อืม อืม
นะครับแล้วพอได้สกอร์แบบนี้ครับมันมีทั้งตัวของสกอร์ที่เป็นคะแนนเต็ม5นะครับแล้วก็เป็นเกรดด้วยนะฮะแล้วเราก็จะมีการรีวิวตรงนี้ทุก3เดือนนะครับซึ่งรอบล่าสุดเนี่ยเรากำลังรีวิวกันอยู่นะฮะโดยการพิจารณา2ทางอย่างที่เรียนก็คือทั้งนักวิเคราะห์แล้วก็ทั้งบริษัทจดทะเบียนนะครับแต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เรามีสกอร์แล้วครับเราก็เลยลองมาทำเล่นๆดูนะครับจริงๆตอนแรกกะว่าจะทำเล่นๆเพราะเราคิดว่าหุ้น ESG เนี่ยที่ได้คะแนนเยอะๆเนี่ยในแง่ของผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงแต่ค่าความเสี่ยงเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในพอร์ตของนักลงทุนเนี่ยมันจะช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุนได้แต่ปรากฏว่าเราลอง back test หุ้นที่ได้คะแนนเยอะๆอะครับที่ได้คะแนนแบบ
อืม
4-5 คะแนนขึ้นไปเราเต็ม 5 ถูกไหมฮะเราเลือกมา 15 หลักทรัพย์ในช่วง 3 ปีที่เกิดโควิดนะครับก็คือปี 20 21 22 เนี่ยนะครับให้ผลตอบแทน 36% หรือ 11% ต่อปี ซึ่งกลายเป็นชนะ Set Index ด้วย เพราะว่า Set Index เนี่ยเคลื่อนไหวช่วงนั้นเนี่ยทรงตัวนี่คือ portfolio ทางด้าน ESG ที่เราทำตัวของโมเดลจำลองขึ้นมานะครับเส้นสีฟ้า แล้วเราก็ลอง back test ย้อนไปอีกครับ 10 ปีเลยแล้วกัน ปรากฏว่าหุ้นที่เราคัดเลือกมาทางที่ได้คะแนน ESG เยอะๆเนี่ยก็ให้ performance ดีด้วย นั่นแปลว่ามันเริ่มเปลี่ยนมุมมองเราแล้วนะครับ จากที่เราคิดว่าหุ้น ESG เนี่ยช่วยเรื่องของการบริหารความเสี่ยงอย่างเดียว กลับเป็นถ้าเกิดเราเลือกดีๆนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ valuation ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเติบโตในอนาคตระยะยาวที่เป็น mega trend ด้วยเนี่ยมันสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างน่าประทับใจเช่นเดียวกัน โดยที่
อืม
ค่าความเสี่ยงเนี่ยมันลดลงด้วยซ้ำนั่นแปลว่าประสิทธิภาพการลงทุนของพอร์ตนักลงทุนเนี่ยก็จะดีขึ้นมาด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งแบบที่เป็นผลพลอยได้ที่เราได้จากหยวนต้า ESG Rating แต่ว่านักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าไปดูคะแนนพวกนี้ได้ที่เว็บไซต์ของเราแล้วเหมือนกัน แต่อย่างที่เรียนนะครับ ถ้าเกิด access เข้าเว็บไซต์ของเราไม่ได้ เพราะว่าเราก็จะให้บริการกับลูกค้าก่อนเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่ settrade.com ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
นะคุณนุ่นครับประเมินว่าปีนี้ปี 66 นี้เนี่ยนะครับหุ้น ESG มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับและอยากให้ทางหยวนต้าเนี่ยนะครับช่วยแนะนำนะครับการลงทุนหุ้น ESG ให้กับนักลงทุนนะครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงปีนี้เนี่ยผมคิดว่า ตอนแรกเนี่ยผมก็กังวลนะครับว่ากระแสทางด้าน ESG เนี่ยจะเริ่มแผ่วลงไปไหมนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงปรับสมดุลจริงๆ ระหว่าง growth stock กับ value stock นะครับ แต่ผมไม่อยากให้นักลงทุนเนี่ย บัญญัติตัวของ ESG stock ขึ้นมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็ลงทุนใน growth กับ value stock เหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าเลือก growth และ value stock ที่มี ESG มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของพอร์ตนักลงทุนเนี่ยดีขึ้นมาเองนะครับ ถามว่าปีนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าแผ่ว แต่พอไปมามันมีประเด็นเรื่องของหนึ่งก็คือระบบสถาบันการเงินในสหรัฐที่มีความสั่นคลอนนะครับ อันที่2ก็คือมีเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศเข้ามากระตุ้นเรื่องของความเสี่ยงในการลงทุน อันที่3ก็คือมี global recession รออยู่ อันที่4ก็คือปัจจัยภายในประเทศ นักลงทุนอาจจะเห็นว่าหุ้นบางตัวเนี่ยโดน SP ไปนะครับ แล้วก็กระทบกับเรื่องของความเชื่อมั่นในการลงทุนต่อเนื่องจากเคสของมอในปลายปีที่แล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่ากระแส ESG ปีนี้เนี่ยมีโอกาส ที่จะเร่งตัวกลับขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าให้เราคัดเลือกให้เนี่ย เราก็เลือกจากหยวนต้า ESG Rating เนี่ยแหละ โดยใช้เกณฑ์ 5 ด้านตรงนี้นะครับ คะแนน ESG สูง มีพัฒนาการทางด้าน ESG ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ สอดคล้องกับธีมการลงทุนของเราที่เน้น defensive มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเรากังวลกับเรื่องของ global recession ที่รออยู่ สุดท้ายก็คือเรื่องของ valuation ต้องไม่แพงนะครับ เราก็จะได้หุ้นมาประมาณสัก 7 หลักทรัพย์นะครับ เป็นไปตามนี้นะครับ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยสามารถไปติดตามบทวิเคราะห์ของเราได้นะครับ แล้วก็ลองไป ทำการบ้านต่ออีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเราเลือกคะแนนสูงๆมาทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า
อืม
performance หลายตัวเนี่ยราคาหุ้นขยับขึ้นไปพอสมควรแล้ว ในแง่ของการจับจังหวะการลงทุนเนี่ยอาจจะต้องใช้เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยเข้ามาช่วยในการจับจังหวะในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยนะครับ
อืมค่ะ ชัดเจนทีเดียวนะคะวันนี้น่าจะตอบคำถามใครหลายคนที่สงสัยว่า ESG ลงทุนแล้วจะรักโลกอย่างเดียวลดความเสี่ยงอย่างเดียวหรือเปล่าแต่คุณอ้วนก็บอกแล้วว่าจริงๆกำไรก็ดีชนะ Set Index ด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลกันสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับอ้วนสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณณัฐพลคำถาเครือนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยนะคะจริงๆแล้วดูเหมือนว่าหุ้น ESG เนี่ยนะคะจะให้ความสำคัญกับการลดความเสี่ยงมากกว่าเรื่องของผลตอบแทนในช่วงต้นแต่พอ track ไป track มาก็พบว่าไม่ใช่ลดความเสี่ยงของพอร์ตอย่างเดียวแต่ว่าทำให้ผลตอบแทนชนะตลาดได้ด้วยนะคะดังนั้นภาพของตัว global recession เองนะคะภาพของการเก็บภาษีคาร์บอนในยุโรป COP26 27 BCG Model หรือว่าภาคเอกชนที่ตื่นตัวก็จะเป็นปัจจัยหนุนสำคัญนะคะให้กับตัวการลงทุนในหุ้น ESG นะคะซึ่งก็มีตัว ESG Rating ที่ไปตามดูได้ใน Settrade มีคะแนนมี Rating ให้พร้อมนะคะเพราะว่าถ้าในความเป็นจริงเราไม่รู้จะดูอย่างไรก็ดู Rating จากบรรดาบริษัทหลักทรัพย์ที่เขาพยายามที่เขาจะจัดสรรนะคะแล้วก็จัดระดับมาว่าบริษัทไหน Rating ดีแล้วก็ดูเหมือน performance ก็จะดีตามไปด้วยนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
นะเขาเรียกกันบางคนก็เรียกง่ายๆนะครับบอกว่า short term pain ช่วงปรับตัวมันอาจจะดูขลุกขลักสักหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะเป็น long term gain เพราะว่าโลกนี้เราไม่มีทางที่จะหมุนถอยหลังกลับไปในโลกใบเดิมที่ดำเนินหน้าต่อไปโดยคิดแค่ profitability ได้อีกต่อไป sustainability ต้องมา ESG ต้องมีฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ